เดี๋ยวเรามาตามในเรื่องความคืบหน้ากันหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความชัดเจนออกมาละ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาล ซึ่งตรงนี้นะครับได้รับความชัดเจนแล้วนะครับระหว่างทางด้านตัวนายพุทธและทางด้านตัวนายแจ้ ว่าได้รับการประกันตัวหรือไม่ และใช้วงเงินเท่าไหร่ นะครับ และรวมไปถึงนะครับในเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ป้าของน้องต่อนะครับที่ออกมาพูด ถึงประเด็นในเรื่องของ ตัวนายพุทธและตัว น้องนิ่ม นะครับ แล้วก็มาย้อนในประเด็นสำคัญเลยนะครับในคืนที่เกิดเหตุ นะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ ที่ถูกนำมาเปิดเผย เดี๋ยวเรามาตามกันนะครับว่ารายละเอียดมีอะไรมั่งนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับข่าวสารน่ารู้ผ่านทางช่อง เจาะกระแสข่าวดังนะครับ สำหรับข่าวสารน่ารู้ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้มาตามกันหน่อยนะครับในประเด็นในเรื่องของกรณี ที่เชื่อมโยงกับคดีน้องต่อนะครับที่หายตัวไปวันนี้ก็วันที่18วันนี้ก็18วันละนะครับในการหายตัวไปของน้องซึ่งก็ยังไร้วี่แววอยู่นะครับวันนี้ก็ออกตามค้นหากัน แทบทุกจุด นะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกและทางน้ำ ทีนี้นะครับมันมีหลายเรื่องหลายประเด็นเลยที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ทางเจ้าที่นะครับมีการคุมตัวทั้งสองนะครับไปฝากขังที่ศาล ในวันนี้นะครับเพราะว่าในช่วงเวลาบ่าย 2 โมงกว่าๆนั้น มันมีความคืบหน้าออกมานะครับ ในเรื่องของ การประกันตัว ซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอไล่เรียงแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าในวันนี้นะครับ ทางด้านเจ้าที่เนี่ยมีการคุมตัวทางด้านตัวนายพุทธและตัวนายแจ้นะครับไปขออำนาจศาลในการฝากขังนะครับและทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการยื่นหนังสือคัดค้านในการประกันตัวในครั้งนี้ด้วย นะครับ จนกระทั่งเวลาบ่าย 2 โมงกว่าๆนะครับ ก็มีข่าวออกมานะครับบอกว่า ศาลเนี่ยนะครับ ไม่อนุญาตให้ทางด้าน ตัวนายพุทธเนี่ย พ่อของน้องต่อเนี่ยนะครับ ประกันตัวแต่อย่างใด พูดง่ายๆก็คือ นำตัวเข้าห้องขัง นะครับ จะเนื่องด้วยประเด็นสาเหตุอะไรตรงนี้เราไม่ทราบนะครับเพราะมันมีรายละเอียดอยู่แล้วในหนังสือที่มีการยื่นคัดค้านการประกันตัวเนี่ยสำหรับตัวนายพุทธนะครับ ฉะนั้นนะครับวันนี้ก็จะเป็นคืนแรกที่ทางด้านตัวนายพุทธเนี่ย ได้นอนในห้องขัง นะครับหลังจากที่นำตัวมาที่ศาล นะครับ ในส่วนของตัวลุงแจ้หรือว่านายแจ้นะครับตรงนี้ก็มีความชัดเจนออกมาละ นะครับ ตัวนายแจ้เนี่ยได้รับการประกันตัวนะครับ ด้วยวงเงิน 100,000 บาท ตรงนี้นะครับมีลูกของตัวลุงแจ้นะครับได้เดินทางไปยื่นขอประกันตัวนะครับและศาลเองก็อนุมัตินะครับอนุญาตให้ประกันตัว แต่ต้องติดกำไล EM นะครับ ติดกำไล EM ตลอด นะครับแล้วก็มารายงานตัวตามที่ ระบุเอาไว้ นะครับพร้อมกับวงเงิน 100,000 บาทในการยื่นประกันตัวในครั้งนี้ นะครับ สรุปแล้วก็คือนะครับ ตัวนายพุทธนะครับก็นอนคุกไป ส่วนตัวลุงแจ้นะครับก็ได้รับการประกันตัวแต่ติดกำไล EM นะครับ ทีนี้เราลองมาย้อนคืนที่เกิดเหตุกันหน่อยเพราะมันมีประเด็นเกิดขึ้นมา มันจะเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงถึง เบาะแสตัวใหม่นี้หรือไม่นะครับที่ไปเจอคราบเลือดตรง รถมอไซค์เนี่ย นะครับคาดว่าน่าจะเป็นมอไซค์ของพุทธกับนิ่มนั่นแหละ นะครับมีคราบเลือดปริศนาติดอยู่แต่ไม่ทราบว่าเป็นของใคร ตรงนี้ต้องรอการตรวจสอบก่อนนะครับ คืออย่างนี้ข้อมูลจากป้าของน้องต่อนะครับหรือว่าพี่สะใภ้นะครับพี่สะใภ้ของตัวนายพุทธ นะครับ โดยพี่สะใภ้ของตัวนายพุทธเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ย นะครับ เป็นคืนที่เกิดเหตุนะครับคืนวันที่5 กุมภาพันธ์นะครับ โดยป้าของน้องต่อเนี่ยบอกว่าปกติแล้วเนี่ย นะครับน้องต่อเนี่ย จะร้องกินนม ในเวลากลางคืน นะครับ แล้วก็ร้องนานด้วยประมาณสัก10 นาที คืนนึงเนี่ยก็จะร้องอยู่หลายครั้ง เพื่อเรียกร้องกินนม แต่ปรากฏว่านะครับในคืนที่เกิดเหตุ คืนวันที่5เนี่ย ป้าของน้องต่อนะครับบอกว่า ไม่ปรากฏได้ยินเสียงของน้องต่อเลย นะครับ ตรงนี้แหละครับที่ว่าเป็นข้อมูลใหม่เพราะมันไปขัดแย้งกับก่อนหน้านี้ ที่มีใครหลายคนเลย แม้กระทั่งแม่เด็ก บอกว่า น้องต่อเนี่ย ร้องกินนม ยังร้องกินนมอยู่เลยประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยไอ้ตี 4 ตี 5เนี่ย นะครับ แต่พี่สะใภ้ของตัวนายพุทธเนี่ยกลับออกมาบอกว่าคืนดังกล่าวเนี่ย ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเสียงน้องต่อร้องกินนมเลย และที่ผิดปกติไปกว่านั้น พอตื่นเช้ามาเนี่ย นิ่มเนี่ย ล้างขวดนมสะอาดทุกขวด นะครับ ปกติแล้วเนี่ย จะยังไม่ล้าง คือจะต้องรอ รวมกันหลายๆขวดก่อนแล้วค่อยล้างทีเดียวแต่คืนนั้นแต่วันนั้น นิ่มเนี่ยล้างขวดนมตั้งแต่เช้า นี่ก็เป็นข้อพิรุธอีกข้อหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ตัวน้องนิ่มเนี่ยนะครับ ยังมีอะไรปกปิดอยู่หรือไม่ นะครับที่ยังพูดไม่หมด ในการตามค้นหาน้องต่อในวันนี้นะครับทางด้านผู้ใหญ่เองนะครับก็นำทีมเลย นำทีมสื่อและเจ้าหน้าที่ นะครับในการออกตามค้นหานะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านสื่อนะครับช่อง 8นะครับในการใช้โดรนนะครับบินจับความร้อน นะครับเพื่อหาร่องรอยหาเบาะแสต่างๆเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปฟัง บทสัมภาษณ์ของตัวผู้ใหญ่กันหน่อยในการค้นหาวันนี้นะครับ
ผู้ใหญ่เองอะค่ะเคยได้สอบถามแม่เขาไหมคะว่า เอ๊ะตอนนี้ลูกอยู่ไหนเพราะว่าทุกคนตอนนี้ออกมาช่วยตามหากันทุกคนแล้วในหมู่บ้าน
เคยครับแต่หลายวันแล้วประมาณสัก7-8 วันแล้วใช่
แล้วแม่เขาตอบยังไงคะ
ก็ยืนยันคำเดิมครับว่าลูกมาหาย
แค่นั้น
ใช่
ไม่มีใครคือไม่มีใครเกลี้ยกล่อมหรือแบบ หา
ผมก็ไปก่อน2 รอบแล้วนะครับใช่เขายังยืนยันคำเดิม
ตอนนี้ก็เลยเป็นสื่อมวลชนกับ ผู้นำชุมชนกับชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยช่วยกันตามหา
ครับคือเราจะตัดวงให้แคบลงตรงไหนที่สงสัยที่มันชุดขับอะไรเงี้ยเพื่อ ที่เราสันนิษฐานกันนะใช่ครับก็ตัด
อืม
นอก
วงให้แคบลง
อย่างนอกเหนือจากจุดนี้มีจุดอื่นอีกไหมครับที่ต้องสงสัยว่าอยากจะทำการค้นหา
ก็มีครับมีป่ากกที่ติดกับไปไงครับเดี๋ยวจะให้โดรนมาดูใช่
อืม
เพราะว่า
ที่ผ่านมาเรามีแต่กำลังในส่วนของคือกำลังคนใช่ไหมคะไม่ได้มีอุปกรณ์
ใช่ครับ ใช่เพราะบางทีคนมันเดินเข้าไปไม่ได้
อืมอืมมีความหวังไหมผู้ใหญ่ว่าจะเจอน้องเนี่ยวันเนี้ย
ใช่ เออมัน ก็ยังไม่แน่ใจครับภาวนาอยากให้มีชีวิตอยู่ไม่อยากเจอตรงนี้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านข้างเคียงกันมีประสานข้อมูลเจออะไรผิดปกติบ้างไหม
มีครับคุยกันตลอด
อ่า
อย่างวันนั้นที่ผมมาก็เอาผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้มาด้วย
อ่า
ก็แต่เราไม่ได้เข้าในป่าลึกอะไรเงี้ยใช่ก็มาด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้เบาะแส
อย่างครับ
ถ้าเป็นไปได้ไหมถ้าแถวเนี้ยมันมีพวกสัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่ๆ
มีครับ
แล้วถ้าเกิดมันกัดกินน้องกัดแท้น้องเนี่ยมันต้องหลงเหลือเสื้อผ้าไหมหรือพวกนี้มันกินเสื้อผ้าไปด้วย
ปกติแล้วมันต้องขายเสื้อผ้า
แล้วเจอซากเสื้อผ้าบ้างไหมคะ
ยังไม่เจอ
ค่ะ
เพราะเรายังไม่ มั่นใจเท่าไหร่ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่หรืออาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้อาจจะไม่อยู่แถวนี้อะไรเงี้ยใช่อาจจะมีคนเอาไปจริงหรืออะไรเงี้ยใช่
อืม ชาวบ้านหมู่อื่นๆช่วยกันสอดส่องไหมคะว่าถ้าน้องยังมีชีวิตอยู่เนี่ยใครจะเอาไป
ก็มีนะมีโทรมาถามโทรมาบอกแหล่งข่าวบ้างแต่ไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะมามามา
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือเสียงของผู้ใหญ่บ้านนะคะที่เข้ามาดู
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ครับ
บริเวณจุดนี้นะ คะว่าทำไมถึง
Again, please, teacher.
ก็จะประมาณนี้ ถ้าหากมีข่าวสารความคืบหน้าอะไรนะครับผมเองจะรีบรายงานท่านทราบเร็วสุดนะครับ ขอบคุณครับที่ชมข่าวสาร สุดท้ายนี้นะครับสวัสดีครับ